ให้ทดสอบดูค่าก่อนนะครับ ให้เราทดสอบดูว่า SE Linux อนุญาตหรือไม่อนุญาตนะครับ โดยการ get นะฮะ security นะครับ get cbool คือ get SE Linux boolean นะครับ ลบ a คือทั้งหมด ขอ grep ค่าเฉพาะค่าที่เป็น named นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ SE Linux นะครับ ไม่อนุญาต เห็นไหมฮะ ไม่อนุญาตให้มีการเขียนหรืออัปเดตโซน master file ลงมา ยังไม่อนุญาต เราจะต้องใช้คำสั่ง se นะครับ ก็คือ set cbool นะครับ อ่า set cbool นะครับ ลบ p ใหญ่นะครับ ตามด้วยค่านี้นะครับ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ คืออนุญาตนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เราลอง get cbool ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าตอนนี้ SE Linux ก็อนุญาตให้มีการเขียนอ่านเรียบร้อยนะครับ เขียนอ่านเรียบร้อย กลับไปดู log นะครับ กลับไปดู log ของตัว log message อีกครั้งหนึ่งนะครับ log message อีกครั้งหนึ่งทำการ restart ใหม่นะครับ restart ใหม่ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี เรา service named นะครับ restart enter ครับ แล้วลอง ls ดู เราจะเห็นว่าค่าของโซนนะครับ จะถูก copy จาก master นะครับ มาไว้ที่เครื่องนี้นะครับ ไปดู log นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการโหลดนะครับ โหลดโซนขึ้นมาใช้งานนะครับ หลังจากที่มีการดาวน์โหลดโซนมาจากเครื่อง Master นะครับ มาไว้ที่ที่เครื่องของตัว Slave แล้วนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ผู้เรียนนะครับ ระมัดระวังแล้วก็เรียนรู้นะครับในการใช้งาน